แต่ความรู้สึกไม่เท่ากัน บางคนคิดว่าสิบนาทีนี่มันโหมันโคตรจะทารุณมันโคตรจะนานนานเหลือเกินบางคนที่ก็มีความสุข สิบนาทีนี่สั้นมากอะไรวะหมดแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยนะเขาบอกว่าหมดแล้วเหรอฉันเคยนั่งตั้งชั่วโมงหนึ่งอย่างเงี้ยบางคนบอกว่าห้านาทีฉันก็แย่แล้วมันปวดโน่นปวดนี่ขยับขยับอยู่ตลอดเมื่อไหร่จะหมดสักทีหนึ่งนะเพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่าอะไรที่มันเท่ากันเนี่ยแต่ความรู้สึกมันก็ไม่เท่ากัน นะครับ <coughs> นะผมถึงได้บอกว่ามาอยู่ห้องดอกบัวเนี่ย เรื่องที่เรา ปฏิบัติมาตลอดตลอดเนี่ยมันมีตัวชี้วัดที่บอกว่ามีสองตัว ตัวที่หนึ่งก็คือสติ ตัวที่สองก็คืออุเบกขานะฮะไอ้สองตัวเนี้ย เอาไว้วัดตัวเอง นะไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่นดูตัวเองดูใจตัวเองว่ามีไหมสติกับทุกๆเรื่องที่มันผ่านเข้ามา อุเบกขาก็เหมือนกันทำยังไงถึงจะวางอุเบกขาได้นะผมพยายามคุยเรื่องอุเบกขานี่เยอะมากหลายคนอาจจะสับสนนะเพราะว่าเวลาที่เป็นอุเบกขาของคนปกติ ก็หมายความว่า วางใจเป็นกลางทำอะไรได้ก็ทำ ในความรู้สึกเป็นเช่นนี้นะครับแต่คราวนี้ของนักปฏิบัติธรรมเนี่ย <coughs> คำว่าอุเบกขา ความหมายมันก็คือว่าให้เฉย ให้ดูอย่างเดียว ให้ดูอย่างเดียวสังเกตอย่างเดียวไม่ต้องไปยุ่งกับมันเช่นขามันเจ็บ มันชาดิ้ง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 จนกระทั่งไม่รู้สึกตัวจนกระทั่งขึ้นไปจะถึงก้นแล้วเงี้ยมันชาไปหมดเลยอุเบกขาก็คือว่า ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน อย่าไปขยับให้นั่งสังเกตว่า ถ้าเราค่อยๆสังเกตไปตั้งแต่หัวจนกระทั่งถึงหัวแม่เท้าเนี่ยนะสามครั้งแล้วมันก็ยังเป็นอยู่สี่ครั้งมันก็ยังเป็นอยู่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยมันจะหายไปเอง เพราะฉะนั้นเราต้องใช้อุเบกขา อุเบกขาหมายความว่าเราตั้งสติให้มั่นแล้วก็ดูมันไปว่าทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาถ้าอย่างนี้ท่านก็จะเข้าใจคำว่าอุเบกขาได้แต่คราวนี้ที่อธิบายเยอะๆเยอะๆทุกๆวันนั้นมันเป็นอุเบกขาที่ใช้ชีวิตประจำวันนะต้องเข้าใจตรงนี้ว่าเวลาที่เราปฏิบัติธรรมนั้นอุเบกขาจะได้เฉยเลยสังเกตอย่างเดียวดูอย่างเดียวไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปทำอะไรนะไม่ต้องไปสู้ไม่ต้องไปยอมแพ้ไม่ต้องทำอะไรดูเฉยๆแกจะเป็นอะไรก็เป็นไปฉันจะดูเนี่ยนะครับแต่คราวนี้ว่าเจ้าสติกับเจ้าอุเบกขามันจะเกิดขึ้นยังไง ใช่ไหมมันจะเกิดขึ้นกับเราได้ยังไงมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆทุกคนเกิดมาแล้วมันก็มีสติมีอุเบกขาขึ้นมาพูดพลาดพูดพลาดไม่ใช่ มันจะต้องฝึก มันจะต้องฝึกทำยังไงถึงจะมีสตินะทุกคนเนี่ยสติคำว่าสติเนี่ยรู้ตัวรู้ว่าทำโน่นทำนี่รู้หมดแต่คราวนี้สติพุทธเจ้า สติแปลว่าสัมมาสติ ระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันเท่านั้น พระพุทธเจ้าเนี่ยนะได้คิดถึงเมื่อวานวันโน้นวันนี้กำลังอะไรต่ออะไรอยู่เงี้ยไม่ใช่สติในความหมายตรงนี้ตอนนั้นก็เป็นสติความระลึกรู้แต่ว่ามันไปแล้วมันถูกแทรกด้วยสัญญาเวทนาสังขาร นะฮะทำความเข้าใจตรงนี้นะอุเบกขาก็เหมือนกันนะถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้ถ้าเราไม่เรียนรู้ซะก่อนแล้วเราไปหาตัวชี้วัด เหมือนกับเราขับรถยนต์ ขับรถยนต์ไปพอตำรวจจับปุ๊บ เราเอ่ยคำแรกว่า ผมไม่รู้กฎจราจร คุณว่ารอดไหม ไม่รอด ใช่ไหม ฉันไม่รู้กฎจราจรไม่รอดเพราะนั้นการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน เวลาที่ทำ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 อยู่เนี้ยนะอย่าไปทำโดยที่ไม่รู้ต้องพยายามทำด้วยความเข้าใจมันก่อนแล้วถึงจะทำนะไม่อย่างนั้นสมาธิมันก็ไม่เกิดเมื่อสมาธิไม่เกิดปัญญามันก็ไม่เกิดดังนั้นการปฏิบัติธรรมก็ไม่มีประโยชน์ เพราะนั้นเราก็ต้องมาเริ่มต้นว่าทำยังไงเราถึงจะมีสติแล้วถึงจะมีอุเบกขานะต้อง อ่ะวันนี้มาคุยต่อ นะผมใช้คำว่า อวิชชา นะครับอวิชชา คงได้ยินบ่อยๆนะเมื่อกี้ก็สวดนะวิชาวิชาวิชาอยู่เยอะแยะนะฮะอวิชชานะความหมายของมัน ก็ตรงไปตรงมาวิชาแสดงว่าความรู้ อะก็คือไม่รู้นะของพระพุทธเจ้าเนี่ยคือว่าไม่รู้หรือไม่รู้จริง ไม่รู้อย่างถ่องแท้นะแสดงว่าตรงนี้คราวนี้หลายคนบอกว่าโอ้ยอย่างนี้แล้ว เทวดาตนไหนมันจะรู้ทุกเรื่องพระพุทธเจ้าท่านก็เลยบอกว่าไม่ใช่ไม่รู้ทุกๆอย่างให้รู้ตรงนั้นถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อการที่จะไป หลุดพ้นจากกิเลส หลุดพ้นจากกิเลสก็หมายความว่าทุกอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั้นนะ ท่านก็ไปศึกษาตรงนั้นมาถ้าทำไม่ผิดตรงนั้นหรือทำตามนั้นก็โอเคเป็นวิชา แต่คราวนี้ถ้าไม่ใช่ตรงนั้นนะถ้าไม่ใช่ในเรื่องพวกนั้นก็ไม่ถือว่าเป็นอวิชชา นะ ท่านจะไม่รู้นะอย่างกับบ้านคุณอยู่ตรงไหนผมก็ไม่รู้บ้านผมอยู่ไหนคุณก็ไม่รู้ใช่ไหมใครเป็นใครเราเกิดมายังไงไปเรียนที่ไหนมาก็ไม่รู้ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนผิดไม่มีใครผิดเลยนั่นไม่รู้เรื่องพวกนั้นมันไม่ได้เป็นประโยชน์สำหรับการหลุดพ้นจากกิเลสของเรานะคำว่า วิชาหรือการความรู้เนี่ยต้องหมายถึงว่าสิ่งที่พระเจ้าท่านสอน ถ้าไม่รู้พวกนี้ถือว่าไม่รู้ แต่ถ้า <coughs> ถ้ารู้ก็จะโอเคคราวนี้ถามว่าไม่รู้อะไรคราวนี้ท่านก็สอนว่าเป็นสองขยักอ่ะอันที่อันที่หนึ่งเห็นว่าอวิชชาสี่ แสดงว่าไม่รู้สี่ตัวนี้สี่ตัวนี้จำเป็นมาก สี่ตัวนี้คือ อริยสัจสี่ นะ อริยสัจสี่แปลว่าอะไร ความจริงอันประเสริฐ ความจริงอันประเสริฐนะ แล้วไออริยสัจสี่มีอะไรบ้าง ไม่รู้อะไร ไม่รู้ทุกข์ ไม่รู้สมุทัยไม่รู้นิโรธไม่รู้มรรค นี่คือสี่ อวิชชา อวิชชาสี่นะก็คือว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะเราก็เรียนมาเยอะแยะไปหมดเลยคราวนี้ถามว่าเรียนแล้วมันเป็นประโยชน์ในการปฏิบัติไหมก็ไม่รู้นะฉันก็พอได้ยินมาบ้างฉันก็พอรู้บ้างนะฉันถ้าใครเขียนคำตอบมาว่าอริยสัจสี่ประกอบด้วยอะไรบ้างฉันก็เขียนได้นะแต่ถ้าถามลึกๆๆๆๆตอบไม่ได้ นะเพราะเรื่องนี้เรื่องใหญ่ของพระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้าท่าน ตรัสรู้ก็อริยสัจสี่เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้คงไม่ได้กล้วยๆคนธรรมดาสามัญที่จะเข้าใจหรือว่าทะลุปรุดไปได้คราวนี้ว่าอ้าวแล้วทำไมต้องเรียนเรื่องนี้แล้วเราจะรู้แค่ไหนถึงจะพอเอาลองมาไล่ นะ ผมจะลอง คุยเรื่องธรรมดาธรรมดาให้ฟังก่อน เราป่วย เราป่วยนะร่างกายเราเจ็บป่วย คำว่าป่วยอาพาธหมายความว่าไม่มีความสบายเลยนะมันแย่ไปหมดเลยร่างกายเรานะอันนี้พอไปหาหมอ หมอก็บอกว่า เราป่วยเพราะ เป็นไข้ เราป่วยเพราะเป็นไข้ นะแต่หมอก็รู้แล้วอันนี้หลายคนเนี่ยพยายามที่จะดูตัวเองพอเป็นปุ๊บก็กินยาโน้นยานี่ปรากฏว่าไม่ใช่ ไอยานั้นก็เลยกลายเป็นว่าตัวอันตรายที่จะทำให้ทั้งม้ามทั้งไตอันตรายตามไปด้วย เพราะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการที่จะไปจัดการกับไอ้ตัวที่มันเป็นอันตรายในร่างกายเรา มันผิดนะ เราเป็นไวรัส เราไปกิน แบคทีเรียนะ กินไอ้ตัวที่ฆ่าแบคทีเรีย มันก็ไม่หาย เราเป็นแบคทีเรีย เราไปกินไปฉีดยาที่มันควบคุมไวรัส มันก็ไม่หาย เพราะฉะนั้น ตรงนี้ถึงต้องหาคนที่รู้ว่าคุณเป็นอะไรนะ ให้รู้ว่าป่วยเพราะไข้เนี่ย กลุ่มที่หนึ่งพุทธเจ้า กลุ่มที่สอง ใช้คำว่า หาย หาย หมายความว่าป่วยเมื่อกี้เนี้ยแล้วมันหายนะครับ หาย หมายความว่าร่างกายมันกลับมาสดชื่นแข็งแรงเหมือนเดิม เรียกว่าหายในกลุ่มที่สอง เพราะอะไร เพราะยา ยาที่หมอให้ นะ ยาที่หมอให้ ตัวนี้ก็คือตัวที่ไปทำให้ไข้มันหายไปนะ อ่ะ อันนี้ ท่านก็ต้องพยายามจำให้ได้ว่านะ ป่วยเพราะไข้หายเพราะยานะ ต้องไปเรื่อยๆอย่างนี้ ป่วยเพราะไข้หายเพราะยา ป่วยเพราะไข้หายเพราะยา อ่ะ คราวนี้เราก็เอาพุทธเจ้านะ สิ่งที่ท่านสอนเอามา วางก๊อกลงไปตรงนั้นนะฮะ นี้ก็เป็น อริยสัจสี่ ความเจ็บป่วยของเรานั้นก็คือความทุกข์ ความทุกข์ ไม่สบายกาย ไม่สบายใจ แล้วทุกข์มันมีอะไรบ้างก็ลองไปเปิดในนี้ดู ในนี้ที่เราสวดสวดมาเนี่ย มีทุกข์อยู่ สิบเอ็ด ชนิด นะ สิบเอ็ด ชนิด มีทุกข์ประจำซะสาม มีทุกข์จรซะแปด นะ ก็ลองไปท่องในนี้ดูนะว่านี่ก็คือทุกข์นะฮะ ทุกข์ ป่วยแล้วเป็นทุกข์มากนะฮะ อ่ะ ไปหาหมอ หมอบอกว่าเป็นไข้ เป็นไข้นะ เป็นไข้ เป็นไข้ ไข้ก็คือสมุทัย ก็คือสาเหตุของทุกข์ นะ ไข้ก็เป็นเหตุของการเจ็บป่วย สมุทัยก็เป็นเหตุของทุกข์นะ เพราะฉะนั้นถ้ามาเรียงอย่างนี้ ท่านก็เข้าใจว่าป่วยเพราะไข้ ทุกข์เพราะสมุทัย นะ ทุกข์เพราะสมุทัย อ่ะ ต่อไป พระพุทธเจ้าได้ก็สอนต่อไปว่า แล้วก็หายขึ้นมานะ ไปหาหมอแล้วได้ยามากินแล้วมันหาย หายก็คือนิโรธ หมายความว่าสภาพมันปกติ มันหลุดพ้น มันสบาย มันผ่องใส มันแจ่มแจ้ง นะ อย่างเงี้ย ก็ใช้คำว่านิโรธ นะ นิโรธหายสบายร่างกายดีนะครับ เพราะ ยา ยาก็คือ มรรคมีองค์แปด นะมรรคมีองค์แปดนี่ก็คือถ้าจะหายนะถ้าจะสบายดีอย่างนี้ก็ต้องใช้แนวทางที่เรียกว่ามรรคมีองค์แปดเมื่อกี้ก็ท่องมาหลายรอบเลยนะ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมา วาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวไล่กันเละไปหมดในสิบสองคลิปเที่ยวเมื่อกี้เนี่ยนะ ก็คือมรรค เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ ห้ามบอกว่าจำไม่ได้ นะทุกสมุทัยนิโรธมรรคแปลว่าอะไรนะความหมายมันตีความง่ายๆนะป่วยเป็นทุกข์ นะเป็นไข้นะป่วยเพราะ เหตุของทุกข์ก็คือ นะอันนี้เราลองมาไล่กลับ ทุกข์ บอกแล้วเมื่อกี้นี้นะถ้าสมมุติว่าเอาแค่ในหนังสือที่สวดเมื่อกี้นี้สิบเอ็ดอย่างก็เข้าใจตรงนี้ว่าสิบเอ็ดอย่างเข้าใจไว้ก่อนอันนี้สมุทัยคืออะไร เหตุแห่งทุกข์เหตุแห่งทุกข์คืออะไรก็คือกิเลส กิเลสตัณหา ทั้งหมดนะเป็นเหตุแห่งทุกข์คือถ้าไม่มีกิเลสเราก็ไม่ทุกข์นะไม่มีกิเลสเราก็ไม่ทุกข์เพราะนั้นเมื่อมันมีกิเลสมันก็ทุกข์แต่มันมีบางอย่างที่ไม่มีกิเลสก็เป็นทุกข์ก็คือว่ากินเยอะไป กินเชื้อโรคเข้าไปมันก็เป็นทุกข์ได้มันก็เป็นไข้ได้นะเพราะนั้นสมุทัยก็คือ <coughs> ตัวที่ เรียกว่า สาเหตุของทุกข์ก็คือตัวกิเลสนะตัวกิเลส อ่ะคราวนี้นิโรธความหมายมันก็คือว่าหลุดพ้น นิพพาน นะ สุญญตาอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะหมดคำพวกนี้ก็คือว่าสบายดีหลุดพ้นพระพุทธเจ้าท่านเข้ามาถึงว่า เวลาที่รู้แจ้งทั้งหมดแล้วก็ใช้คำว่านิโรธนะเขาถามว่านิโรธด้วยอะไรก็ด้วยมรรคมีองค์แปดนะก็มีอะไรบ้างก็ไล่ไปเพราะนั้นป่วยเพราะไข้หายเพราะยาทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อ่ะคราวนี้พอรู้แค่นี้ก็นึกว่าโอ้ยเราเก่งแล้ว เรารู้อริยสัจสี่เต็มไปหมดแล้วอ้าวลองมาดูใหม่ ไอ้เจ้าคำว่ามรรคนะครับมันมีชื่อจริงชื่อเต็มของมันว่า ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาเมื่อกี้ที่สวดก็อยู่บ่อยๆเนี่ย ตัวนี้คือชื่อจริงเขาตัวนั้นคือชื่อที่เราทำความเข้าใจง่ายๆว่ามรรคมีองค์แปด มรรคแปลว่าทาง นะตรงนี้แปลว่าข้อปฏิบัติเพื่อไปสู่การเป็นนิโรธก็คือการพ้นทุกข์เพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวเดียวกันนะ ตัวเดียวกันนะชื่อ ชื่อเล่นที่เราเรียกกันบ่อยๆว่ามรรคนะชื่อเต็มๆก็คือทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอย่างนี้นะอะไร คราวนี้ ลองมาไล่ ทุกข์ นะทุกข์ เราใช้คำว่า รู้ ฟังให้ดีนะ นะเดี๋ยวนะ รู้นะที่เราสวดกันอยู่หลายๆเที่ยวเนี่ยมันมีคำว่า ปริญญาปริญเยย นะนั่นก็คือรู้ ไอ้ปริญญานี่แหละก็คือความรู้นะท่านมีความรู้อยากค่อยๆไล่ไปนะ รู้ เอาส่วนสมุทัย ใช้คำว่า ละ หมายความว่า ให้เจ้าตัวสมุทัยเนี่ยก็หมายความว่ามันเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์เพราะนั้นต้นเหตุแห่งความทุกข์เนี่ยต้องฆ่ามัน เพราะนั้น เราไม่ได้ฆ่าทุกข์ฟังให้ดีนะ เราไม่ได้ฆ่าทุกข์เราฆ่าเหตุแห่งทุกข์นะไอ้ทุกข์เนี่ยมันไปโผล่มามันเป็นอาการนะตัวที่ต้องฆ่าก็คือเหตุแห่งทุกข์เพราะนั้นถึงได้บอกว่าทำไมต้องไปหาหมอ ทุกคนก็มีทุกข์แต่ก็อย่าออกจากทุกข์แต่ว่าบางคนก็ไปทำผิดบางคนก็ไปร้องคาราโอเกะ บางคนก็ไปออกกำลังกายบางคนก็ไปกินเหล้าอย่างเงี้ยก็ทุกคนก็คิดว่าตัวเองออกจากทุกข์แต่จริงๆแล้วต้องหาสาเหตุให้ได้ว่าสมุทัยคืออะไร แล้วถึงจะเจาะจงเปรี้ยงลงไปว่าจะฆ่าตัวไหน ใช้คำว่าละ ค่อยๆใจเย็นๆนะฟัง อ่ะอันนี้นิโรธใช้คำว่า แจ้ง แจ้งความว่าปัญญาปิ้ง นะปัญญาปิ้งขึ้นมาหมายความว่า เข้าใจหมดนะเข้าใจหมดหลุดพ้นจากทุกข์ อีกตัวหนึ่ง ใช้คำว่าเจริญนะเจริญ หมายความว่ามรรคเนี่ยนะมรรคเนี่ยมันมีอยู่แปดข้อด้วยกันแปดเรื่องด้วยกันเราต้องทำให้มันเจริญเจริญทุกเรื่อง ต้องทำให้มันเจริญทุกเรื่องอ่ะอันนี้พอมาไล่อย่างนี้ก็ทำความเข้าใจ นะ ทุกข์ ต้องทำให้รู้ ต้องทำให้รู้ทุกข์ให้ได้นะ สมุทัยต้องละมันให้ได้นิโรธต้องทำให้มันแจ้งให้ได้นะฮะก็คือสภาพเจ็บป่วยอะไรพวกนี้หรือสภาพแย่ๆทั้งหมดเนี่ยต้องทำให้แจ่มแจ้งหรือหลุดพ้นออกจากทุกข์ต้อง ทำให้แจ้ง มรรคต้องทำให้เจริญ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะปฏิบัติพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยเราต้องเอาตัวนี้เป็นตัวหลักนะรู้ละแจ้งเจริญอ่ะอันนี้ลองมาดูมาทำไมต้องคุยตัวนั้น เพราะว่าที่เราสวดเมื่อกี้เนี่ยเรามีคำว่า ปริวัตตังทวาทสากาลังยถาภูตังอะไรเมื่อกี้เนี่ยนะ ปริวัติ แปลว่าหมุนเวียน นะแปลว่าหมุนเวียนหมายความว่า หมายความว่าไอ้พวกนี้ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ย มันไม่ได้แค่รอบเดียว นะมันไม่ได้แค่รอบเดียวเขาบอกว่าถ้าเป็นญาณทัศนะต้องมีปริวัติสามรอบ ญาณก็คือปัญญา ทัศนะก็คือการเห็นแจ้ง หมายความว่าถ้าเราจะหลุดพ้นมีกันปัญญาเกิดขึ้นได้ต้องสามรอบ คือทุกข์สามรอบสมุทัยสามรอบนิโรธสามรอบมรรคสามรอบสามรอบ อันนี้รอบที่หนึ่ง เราเรียกว่าสัจจญาณ สัจจะแปลว่า ความจริง ญาณแปลว่า ความรู้นะความรู้ก็แปลว่า ปรีชากำหนดรู้ความจริง ปรีชากำหนดรู้ความจริง ทั้งหมดที่เรามีชีวิตมาตลอดกับคำว่าอริยสัจสี่เราวนอยู่ในมุมนี้ เราวนอยู่ในมุมในรอบที่หนึ่งก็คือสัจจญาณนะรอบที่หนึ่ง อ่าคราวนี้ เราก็มาดูซิว่า รอบที่สองเรียกว่า กิจญาณ กิจแปลว่าอะไร กิจก็แปลว่ากิจก็คือเรื่องที่พึงกระทำใช่ไหมปัญญาก็คือญาณก็คือปรีชาอย่างรู้ก็คือปัญญานะสิ่งที่ควรจะทำนะกับความหมายว่า กันเมื่อกี้เนี้ยนะเอามาต่อกันนะตรงนี้ ปรีชากำหนดรู้ กิจที่ควรทำอ่ะเดี๋ยวนะค่อยๆใจเย็นนะอย่าเพิ่งปวดหัวตอนนี้ตายซะกัน
เก่าครับ
นะ พอถึงตัวที่สามเราเรียกว่ากัตตญาณ กัตตาแปลว่ามันพ้นมันถึงที่แล้วมันบรรลุมันสำเร็จนะก็แปลว่า ปรีชากำหนดรู้ได้ทำกิจนั้นเสร็จแล้ว อ่ะลองดูนะว่าทำไมต้องคุยเรื่องวันนี้ทำไมต้องสวด เจ้า ธรรมจักรเยอะแยะเยอะแยะแล้วไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนะคือ ที่เราอยู่ตลอดเนี่ยคือเราทำรอบที่หนึ่ง รอบที่หนึ่งหมายความว่าเราทำความเข้าใจกับคำว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ในรอบที่หนึ่งนะหมายความว่าท่านจะต้องรู้ นะท่านจะต้องรู้ว่าทุกข์คืออะไรนะคือแปลให้ได้ว่าไอ้สี่ตัวนี้คืออะไรนะ ตัวนี้แปลว่าความไม่สบายกายไม่สบายใจ มันมีความจำเป็นที่เราจะต้องรู้นะอันที่สองนะที่ต้องรู้คือสมุทัยก็คือสาเหตุของแห่งทุกข์ที่เราจะต้องละ นิโรธก็หมายถึงว่าความหลุดพ้นนะหรือสภาพความหลุดพ้นจากการพ้นจากกิเลสที่เราจะต้องทำให้แจ้ง มรรคหมายความว่าทางที่จะไปสู่ความหลุดพ้นที่เราต้องทำให้เจริญ รู้ตัวนั้น เรียกว่าสัจจญาณ เพราะนั้นทั้งหมดเนี่ยท่านอยู่ตรงนี้ ท่านทำอยู่ตรงนี้มาตลอดแล้วไม่ได้ไปไหนเลย แล้วบอกแล้วเมื่อไหร่เราถึงจะบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าหรือเป็นอรหันต์แล้วก็เราก็ไม่ได้เป็นอยู่แล้วแหละเป็นแต่เพียงว่าเราไม่เข้าใจว่าที่เราทำมาตลอดเนี่ยเราทำอะไรเราวนอยู่ในนี้ไงเรากำลังนั่งแปลว่าไอ้สี่ตัวนี้แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรแต่คราวนี้เรายังไม่ได้เริ่ม ข้อสอง รอบสอง ยังไม่ได้เริ่มเลยกิจญาณนะตัวนี้หมายความว่า ควรทำอะไร นะก็คือหมายความว่าเราเหมือนกับตั้งปณิธานในรอบที่สองนะตั้งปณิธานว่า เราต้อง รู้ทุกข์ให้ได้ นะหรือเราควรเราต้องก็แล้วแต่เราต้อง เราควร รู้ เหตุแห่งทุกข์แล้วก็ละให้ได้เราต้องรู้ทางที่ หลุดพ้นนะหรือหมดจากกิเลสเราต้องทำเรื่องนั้นให้แจ้งให้ได้แล้วสุดท้ายก็คือว่าในมรรคก็คือหมายความว่าเราต้องรู้ให้ได้ว่าไอ้เจ้ามรรคเนี่ยนะเจ้ามรรคเนี่ยทำให้มันเจริญให้ได้นั่นก็คือกิจรอบที่สองซึ่งเราไม่เคยตั้งปณิธานตรงนี้ไม่เคยทำอะไรกับมันเลยนะอันนี้พอมาถึงขั้นที่สามหมายความว่าท่านลงมือปฏิบัติจนกระทั่งในที่สุด ท่านพูดได้เต็มปากว่า รู้แล้ว ละแล้ว แจ้งแล้วเจริญแล้ว นี่คือ สามรอบที่เราสวดกันอยู่ตลอดนะสามรอบแปลว่าอย่างนี้ พุทธเจ้าถึงบอกว่าต้องสามรอบนะสามรอบรอบเดียวไม่ได้รอบเดียวท่านก็รู้แค่ว่ามันคืออะไร รอบที่สองหมายความว่าเหมือนก็ตั้งปณิธานว่าต้องรู้ให้ได้ ต้องทำให้ได้นะแต่ท่านก็ต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้ก่อนนะต้องรู้ให้ได้ก่อนแล้วก็บอกทำให้ได้และอันสุดท้ายก็คือเอาทั้งหมดเนี้ย ไป เจริญภาวนา แล้วก็ทั้งในที่สุดท่านก็จะเกิดปัญญาปิ๊งขึ้นมาว่าอ๋อฉันรู้แล้วอ๋อฉันละได้แล้วอ๋อทำให้แจ้งแล้วเจริญแล้วนะพระเจ้าถึงบอกว่า ให้สี่ตัวเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยพระอรหันต์หลายองค์ ไม่ต้องไปทางโน้นเลยตัวแรกเนี่ยรู้ตัวแรกก็บรรลุ ตัวแรกก็บรรลุแล้วนะเพราะว่าเวลาที่เรานั่งเนี่ยเราไม่ได้ไปฆ่าไปแกงอะไรมันใช้สมาธิมันใช้ปัญญาบางองค์ก็ใช้ได้ถึงสมุทัยก็โอเคแล้วนะแต่บางองค์มันเห็นปิ้งเลย มันเข้าใจปุ๊บมันมารวมกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นสามรอบต้องทำความเข้าใจให้ได้อ่ะวันนี้เข้าใจให้ได้ว่า อวิชชา สี่ความไม่รู้คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอันนี้เราทำยังไงถึงจะรู้เราก็ต้องมาเรียงใหม่ว่าอริยสัจสี่หมายถึงอะไรนะจำง่ายๆคือป่วยเพราะไข้ หายเพราะยานะแล้วก็มาเอาไอ้ตัวนี้มาแทรกเข้าไปไปจับคู่กันทุกข์เพราะสมุทัยนิโรธเพราะมรรคนะแล้วก็เจ้าทุกข์เนี่ยเราต้องรู้ไม่ต้องไปละ เจ้าสมุทัยเนี่ยเราไปละนะฮะแต่ต้องรู้ด้วยนะนิโรธต้องรู้ต้องละแล้วก็แจ้งนะเจ้ามรรคนี่ก็หมายว่าทำให้เจ้าแปดตัวนี้มันเจริญในก่อน นะแล้วก็ทำ สามรอบ สามรอบปัญญาถึงจะเกิดพุทธเจ้าท่านบรรลุตรง บรรลุตรงนี้หมดแล้วถึงจะได้อภิญญาได้อะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลยจากไอ้ตัวพวกนี้ นะทำความเข้าใจตรงนี้แล้วก็ลองไปศึกษาดูนะพอไปทำไปแล้วเอาตัวชี้วัดขึ้นมาจับ มีสติ มีอุเบกขา นะเพราะนั้นตรงนี้ไม่ต้องอะไรอีกนะเข้าใจตรงนี้แล้วจะได้ต่อไปข้างหน้านะหลายคนไม่เข้าใจเลยนะไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไรแค่ไอ้สี่ตัวนี้ก็แปลไม่ออกนะเพราะนั้นถ้าแปลไม่ออกเอาตรงนี้มาตั้งแล้วก็แปลจากตัวนี้ มันจะได้ง่ายเข้านะฮะแต่ทุกข์คืออะไรอ๋อป่วยเพราะมันไม่สบายอย่างนี้นะสมุทัยคืออะไรอ๋อไข้ก็คือตัวที่ทำให้มันไม่สบายนั่นแหละนะนิโรธคืออะไรอ๋อสภาพที่มันหายแล้วก็สบายดีไงแข็งแรงเหมือนเดิมมรรคคืออะไรไอ้ยานั่นแหละนะยาที่มันมาแก้ไข้ ดังนั้นถ้าทำงี้ง่ายๆมันจะง่ายขึ้นพอง่ายแล้วมันก็ค่อยลามไปยากขึ้นยากขึ้นจนกระทั่งรู้ว่าเอ้ยจะต้องทำอะไรแล้วจะต้องทำสามรอบ นะอย่างนี้มันก็เป็นเหมือนกับหลักสูตรนะ โอเคนะครับขอให้เจริญในธรรม สะอาดหน่อยนะ